ผัดเผ็ดลูกตอครับผม นะ ลูกตอ ลูกตอ เครื่องแกงผัดเผ็ดนะครับผม วัตถุดิบง่ายๆ ทั่วไป เนาะ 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 ไม่ต้องพูดมาก ผัดเผ็ดลูกตอนี่ ลูกตอ ผัดเผ็ดลูกตอ โอ้โห หอม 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 ใส่พริกเข้าไป เอากะทินะครับ ผัดด้วยกะทิ แล้วมันจะหอมสุดยอด บ้านๆ บ้านๆ ง่ายๆ เลยนะฮะ ไม่ต้องพิถีพิถันเลยครับผม ใบมะกรูด ใบมะกรูด ไปเด็ดจากต้นมาเมื่อกี้ สดๆ อ่อนๆ ไม่ต้องพิถีพิถันครับผม ทำกินที่บ้านง่ายๆ นะครับ อื้อหือ หอม เครื่องผัดเผ็ดกับกะทิ หอมแรง หอม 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 หมูสามชั้นครับผม สูตร หมูสามชั้น สามชั้น ทำกินที่บ้านนะครับ ง่ายๆ อร่อย อร่อย แค่นี้ก็หอมมาก วิธีหั่นหมูสามชั้นไม่ให้เหนียวนะครับผม ได้มาปุ๊บคุณจะหั่นปุ๊บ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 ตามอันนี้เลยนะ เอามาแบ่งแล้วก็หั่นอีกด้านหนึ่ง หั่นยังไงก็ได้ ถ้าเห็นเหมือนกับไอ้นั้นอะ คือตัด เดี๋ยวผมจะสอนอีกทีนึงนะครับ แล้วมันจะนิ่ม มันจะนิ่มโคตรๆ หมูสามชั้น ที่ทำให้นิ่ม หลายๆ คนมีปัญหานะ มีปัญหามากเลยครับ เกี่ยวกับการทำหมูสามชั้นแล้วมันเหนียวอะ เนี่ย มันเริ่มจะเห็นนะ ครับ เดี๋ยวผมจะอันนี้ให้ดูอีกทีนะครับ อันนี้ผมหั่นแบบบางมากเลยนะฮะ หั่นแบบบางๆ เลย ปรุงรสชาติเลยครับ ใครไม่กินผงนัวก็ไม่ต้องใส่นะครับผม อุ๊ย ว้าย เล็บฉีก น้ำปลาครับ น้ำปลาหวานๆ แค่นี้ก็สุดยอดแล้วครับ อื้อหือ กลิ่นโชย ครับผม ส่วนผมตัดน้ำตาลหน่อยหนึ่งนะฮะ ก็จะหอมมาก แค่นี้ก็อร่อยแล้วครับผม แค่นี้ก็อร่อยแล้วครับผม มันสุดยอด มันสุดยอด สุดยอด หรอยแรงพี่น้อง เพิ่มความนุ่ม เพิ่มรสชาติให้นุ่มลงมาอีกนิดนึงนะครับผม ด้วยกะทิ ด้วยกะทิ ผมไม่ผัดแห้งนะฮะ ผัดเผ็ดเนี่ยผมต้องการน้ำ ผมต้องการน้ำไปราดกับข้าวสวยนะฮะ เราทำกินที่บ้านนะฮะ ไม่ต้องโลกสวยเด้อ ทำกินที่บ้านนะ ทำแดกเองที่บ้านนี่ นี่ เอาตัวเนี้ยไปราดข้าว มันอร่อยมากเนี่ย เราทำกินที่บ้านนะ ต้องทำให้อร่อย ทำให้อร่อยแบบสุดยอด สุดยอด เข้าใจไหม อร่อย เหมือนน้าโชเล่เลย <laughs> เห็นไหม น้าโชเล่บอก อร่อย อาหารใต้เผ็ดนะฮะ มันจะเผ็ด เผ็ด อร่อย อร่อย อันนี้คือช่วงนี้เป็นหน้าสะตอนะครับผม สะตอลงไปเลย สะตอลงไปเลย บางทีเข้าหน้าฝน เข้าหน้าฝนมันจะมีสะตอ สะตอจะออกเยอะนะฮะ ช่วงแรกๆ เนี่ยสะตอก็จะแพงหน่อย ก็ต้องทำใจนะ เป็นผลไม้ที่ เอ้ย ไม่ใช่ผลไม้ เป็นพืชผักนะ เป็นพืชผักที่ออกตามฤดูกาล สะตอ สะตอ ผัดเผ็ดหมูสะตอ น้าโชเล่บอก อร่อยนะ ยืมมุกหน่อยนะ น้าโชเล่ น้าโชเล่ ยืมมุกด้วยนะ ขอโทษ ขอโทษ อร่อยจริงๆ ไม่ได้โม้นี่ บอกว่าไม่ได้โม้ ไม่ได้โม้นี่ของสมรักนะฮะ ของสมรัก คำสิงห์ คำว่าไม่ได้โม้ โอเค เสร็จแล้วครับผม โหระพาใส่ไปเลย แค่นี้แหละครับผม ผัดเอารสชาติให้ได้ก็พอนะครับ ไม่ต้องหรูหรา กินให้อิ่ม ช่วงนี้ก็ต้องกินหมูอย่างเดียวนะฮะ <laughs> เราต้อง save cost นะฮะ ช่วงกักตัวเนี่ย ช่วงกักตัวเนี่ย เห็นไหมครับผม นะ ราดข้าว อร่อยมากครับผม นี่เห็นไหม สะตอ หมูสามชั้น เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะสอนวิธีการหั่นหมูสามชั้นให้ดูนะฮะ ว่าหั่นยังไงให้มันนิ่มนะฮะ หลายๆ คนมีปัญหาจริงๆ เรื่องนี้นะฮะ มีปัญหามาก เนี่ย หมูสามชั้นเนี่ย หั่นแบบไหนให้มันนิ่มนะครับ สะตอ สะตอเยอะๆ หน่อย ส่วนตัวผมชอบสะตอมากนะฮะ ที่อื้อหือไม่ได้อร่อยนะครับ มันร้อน ร้อนมาก หมูนุ่มมากนะ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะสอนวิธีการหั่นหมูสามชั้นไม่ให้เหนียวนะครับผม สำหรับวันนี้ก็แค่นี้ก่อน หมูผัดเผ็ดสะตอ สามชั้นผัดเผ็ดสะตอนะครับผม ถ้าชอบก็กดแชร์กดไลค์กันเข้าไป กดกระดิ่งให้ด้วยนะฮะ เสาร์ตุลาพาทำครับผม ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะฮะ ดูแลสุขภาพให้ดี ออกกำลังกาย หมั่นออกกำลังกายเยอะๆ นะฮะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม